<laughs> เล่าเรื่องหลอนวันนี้ เสนอตอน ผี ยายแก่ผมขาวณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชายหนุ่ม คนหนึ่ง ชื่อว่าอดุล อดุลนั้นเป็นคนที่ หลงไหลในความสวยงามของ พืชพันธุ์ไม้ป่า เวลาว่างของเขา มักจะขึ้นเขา ขึ้นป่าเพื่อหาตามหา พันไม้ต่างๆที่เป็น พันไม้ป่าหายาก ช่วยสร้างรายได้ให้เขา ระหว่างเรียน อดุลนั้น เรียนอยู่ชั้น มัธยมปลาย เป็นเด็กดีเรียนเก่ง วันนั้นเป็นวันหยุด เสาร์อาทิตย์ อดุลใช้โอกาสนี้ ในการขึ้นเขาหาพันไม้ เพื่อสร้างรายได้ อดุล เตรียมข้าวห่อ และน้ำ ย่าม ใส่ของจำเป็นต่างๆพร้อมกับมีดหนึ่งเล่ม เดินเข้าป่าขึ้นเขาไป ในช่วงเวลาเช้า เขาเดินไปเรื่อยๆ ผ่านภูเขา ผ่านป่าพื้นป่า ที่น้อยคนนัก จะขึ้นมาถึง แต่แปลกวันนี้ อดุลได้ต้นไม้ น้อยมากซึ่ง ไม่คุ้มค่ากับการเดินไกล ระหว่างนั้น เวลาก็ เที่ยงกว่าแล้ว อดุลชั่งใจ จะไปต่อ หรือลงกลับหมู่บ้าน แต่อดุลตัดสินใจที่จะขึ้นต่อเพื่อหา ไม้ป่าเพิ่ม เขาเดินไปอีกเรื่อยๆ จนเขารู้สึกหิว เขาจึงนั่ง ที่ลำธารเล็กๆกลางป่า เปิดข้าวห่อมากิน ดื่มน้ำ เขาก็นั่งพักสักครู่ และสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมี สิ่งของ คล้ายๆกับไหโบราณลอยน้ำมา อดุลเห็นไหดังกล่าว อดุลกลัวที่จะหยิบมันมาดู แต่แล้ว อดุลก็รวบรวมความกล้า หยิบไหนั้นขึ้นมาจากลำธาร บนไหตรงปากไห มีผ้า สีขาว ที่เหมือนว่าตอนนี้จะกลายเป็นสีดำ มีเส้นด้ายสีขาวผูกไว้ ตรงที่ปาก ไห อดุลนั้น แม้จะเป็นชายหนุ่มอายุน้อย แต่เขาก็เป็นคนที่มีความกล้าคนหนึ่ง ในหมู่บ้าน ถ้าคนทั่วไป คงไม่กล้าที่จะขึ้นป่าคนเดียว อดุลค่อยๆ ตั้งใจเพื่อจะแกะฝา แกะผ้าปิดไหออก แต่ไม่ทันได้แกะออกเพื่อดูว่าข้างในเป็นอะไร ยายคนหนึ่ง ที่แก่มากถือไม้เท้า ผมสีขาว ยุ่งเหยิง หน้าคล้ำ หลังค่อม เข้ามาทักด้านหลัง พ่อหนุ่มทำอะไร อดุลหันไปมอง ก็ตกใจ แต่ไม่คิดว่านั่นคือ ผี นึกว่าเป็น คนทั่วไปเพราะไม่มีอะไรที่คาดว่าจะเป็นผีได้ ลักษณะเหมือนคนทั่วๆไป เหมือนคนชราทั่วๆไป เพียงแต่ว่าการแต่งกาย และก็ลักษณะ ร่างกาย ไม่เหมือนไม่เรียบร้อยไม่สะอาดเหมือนคนทั่วไปเท่านั้นเอง อดุลได้ถามกลับว่า ยายคือใคร และยายมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ยายก็ตอบว่า <laughs> ยายก็อยู่ตรงนี้มานานแล้วลูก กระท่อมยาย อยู่เหนือลำธารนี่เอง แล้วไหใบนี้ก็เป็นไหของยายเอง สงสัยคุณตา คงจะลืมไว้ที่ท่าน้ำและมันก็พัดน้ำลอยลงมา คุณตาเป็นคนขี้ลืม พ่อหนุ่ม ไปเที่ยวที่กระท่อมยายสิ เดี๋ยวยายมีของจะให้ มีของกินมากมายเลยนะ อดุล คิดในใจว่า ยายคือใครนะ แล้วยายมาอยู่กลางป่าได้ไง สิ่งที่ยายพูดมาเป็นความจริง กระนั้นหรือ แต่อดุลก็อยากจะพิสูจน์คำพูดของยาย จึงตอบรับยายไป ได้ครับยาย ผมก็เหนื่อยและก็รู้สึกหิวด้วย จากนั้น ยายก็พาอดุลไปที่กระท่อม ของยายที่ยายบอกว่า อยู่กับตา เดินไปประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตร เหนือลำธาร ก็เจอกระท่อมเล็กๆกระท่อมหนึ่ง ด้านนอก มีต้นไม้มากมายเป็นไม้ป่า ยายบอกว่า พันไม้เหล่านี้คุณตาเป็นคนเก็บมาเลี้ยงที่กระท่อม อดุลรู้สึกดีใจมาก และก็รู้สึก ดีใจจน แสดงอาการออกมา ว้าว นี่คือสิ่งที่ผมตามหามาทั้งชีวิตเลยนะยาย พันไม้เหล่านี้เป็นพันไม้หายาก ตลาดเขาต้องการ ผมอะเดินมาไม่เคยเห็นไม่เคยเจอแบบนี้เลย แล้วก็มีเสียงไอปนกับเสียงหัวเราะ ดังมาจากหลังกระท่อม <laughs> คงไม่เคยเห็นสินะพ่อหนุ่ม สิ่งเหล่านี้ของเหล่านี้ของตาเอง ตาก็เก็บไว้นานแล้ว แล้วก็คิดว่าวันหนึ่ง พ่อหนุ่มจะขึ้นมา ได้เห็นได้เจอกับสิ่งที่ตาเตรียมให้พ่อหนุ่มไว้ คำพูดของคุณตา ทำให้พ่อหนุ่มฉุกคิดว่า นี่คืออะไรกัน ทำไมตาต้องรอผมให้มาดู ต้นไม้เหล่านี้ของคุณตา ทันใดนั้น ยายก็หัวเราะตาม <laughs> พ่อหนุ่ม เจ้าคงไม่รู้สินะ ว่าตากับยาย แอบดูเอ็งขึ้นมาเก็บต้นไม้มานานแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ ถึงเวลาที่เอ็งต้องชดใช้ ในสิ่งที่เอ็งทำ อดุลตกใจ ผมทำอะไรผิดหรือยาย เจ้าเก็บต้นไม้ของคุณตาไป เป็นต้นที่คุณตารักมาก เจ้ามีคาถาอะไรถึงหยิบไปได้ ไม่มีใครที่จะหยิบมันไปได้ แต่เจ้าหยิบไป อดุลก็นึกคิดได้ ว่าตนเคยเอาต้นไม้ที่สวยงามต้นใหญ่ต้นหนึ่ง อยู่บนกิ่งไม้ ต้นใหญ่ น่าจะเป็นต้นไทร อดุลใช้การปีนขึ้นไป แต่ก็ปีนไม่ถึง ต้องใช้เชือกคล้องตัว แล้วก็ไต่ไปที่ยอดปลายต้นไม้ แล้วก็หยิบพันไม้นั้นมา ลงมาขาย ได้ราคาหลายพันบาท เมื่อกลางปีที่ผ่านมา แล้วคุณตาก็พูดเสริมว่า พ่อหนุ่ม ถ้าตาจะฆ่าเจ้าตอนนั้นก็ได้นะ แต่ข้าอยากจะเห็นเจ้าตัวเป็นๆ แล้วมาถึงที่กระท่อมของข้า <laughs> แล้ววันนี้ก็มาถึง เป็นเวลาที่ข้าต้องสะสางแค้นที่เจ้าได้ทำไว้กับผืนป่า และสิ่งที่ข้ารัก เจ้ารู้ไหม ต้นไม้ต้นนั้น เป็นต้นที่หายากมาก และก็ต้นไม้ต้นนั้น มันไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ มันมีต้นเดียว และมันก็เป็นยาสมุนไพรช่วยรักษาหลายโรค ที่ไม่มีใครรู้มาก่อน พ่อหนุ่มรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป ได้แต่ก้มหน้าแล้วพูดคำว่า ผมขอโทษคุณตา ผมขอโทษนะครับคุณยาย ผมไม่รู้จริงๆ ต่อไปนี้ผมจะไม่มาเก็บต้นไม้ของคุณตาอีกแล้ว มันสายไปแล้วพ่อหนุ่ม <laughs> มันสายไปแล้วจริงๆ <laughs> สิ่งที่ข้าอยากให้พ่อหนุ่มได้ทำตอนนี้ก็คือ <laughs> อยู่กับตากับยายตลอดไป <laughs> เจ้าต้องอยู่ที่นี่กับพวกเรา <laughs> คอยรักษาผืนป่า คอยรักษาลำธาร รักษาสัตว์ต่างๆบนป่าผืนนี้ ไม่ได้นะคุณตาไม่ได้ ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ผมยังต้องเรียนหนังสือผมมีน้องผมมีแม่ ผมมีแม่ที่ต้องดูแลคุณตาปล่อยผมไปเถอะ <laughs> ทันใดนั้นคุณยายก็กลายร่าง เป็น ผีที่น่ากลัว พร้อมกับกรีดร้องเสียงดัง ลั่นทั้งป่า เจ้าจงจำไว้ ผืนป่าทุกผืนป่ามีผู้ดูแล ถ้าเจ้ายัง ไม่เห็นหัวไม่เห็นอะไรที่เจ้ามองไม่เห็น เจ้าจงใช้จิตสัมผัสความรู้สึกต่างๆ แล้วเจ้าจะรู้ว่าคนที่ผู้ที่ดูแลป่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ทันใดนั้น อดุล ก็รวบรวมความกล้าลุกขึ้นเพื่อหนีอดุลหนีหนีวิ่ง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 แต่ไม่รู้เส้นทางไหน ทันใดนั้นอดุล ก็ไปชนกับต้นไม้หัวฟาดกับต้นไม้ สลบ ไป แล้วมารู้สึกตัวอีกที อดุล ฟื้นขึ้นมา ที่โรงพยาบาล ของวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ชาวบ้านกล่าวว่า พบ ร่างของอดุลที่สลบไป อยู่ตีนเขา จึง นำตัวส่งโรงพยาบาล ร่างกายไม่มีบาดแผลใดๆมีแต่ รอยปูดที่หัว แต่คาดว่าการสลบเกิดจากการกระแทกที่หัวและก็การตกใจ อดุลไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร เพราะกลัวชาวบ้านหวาดกลัว แต่อดุลรู้ในใจ คุณตาคุณยาย ไม่ได้ต้องการเอาชีวิตเขาเพียงแต่ว่า จะสั่งสอนเขา ให้รู้จัก การรักษาธรรมชาติการดูแล ตัดกิเลสและความโลภออกไป คุณตาและคุณยาย คงเป็น ผู้ที่ดูแลป่า และอยากเก็บรักษาป่าไว้ ให้สมบูรณ์ จากนั้นอดุล ก็ไม่ได้หาของป่าอีกเลย และก็ใช้วิธีการ เพาะพันธุ์ต้นไม้ เป็นต้นไม้ที่สามารถเพาะพันธุ์ หาเนื้อเยื่อและก็หน่อ มาขยายพันธุ์ สร้างเป็นโรงเรือน ขายต้นไม้ ส่ง ทั่วประเทศ แต่ไม่มีใครรู้ว่า อดุลผ่านอะไรมา และอดุลได้ทำบุญ อุทิศให้กับสองตายาย บนผืนป่าแห่งนั้นและขอบคุณที่ไว้ชีวิต ของเขา